สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วย อ่าวันนี้เรามาดูมาอ่านไพ่กันนะครับ ว่าเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็น Random นะครับ สี่เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เรื่องราวที่หนึ่ง โอเค เรื่องราวดีๆที่หนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือ ถ้าคุณ ถ้าคุณนะ จะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วหาหนทางไม่ออก หาหนทางไม่เจอ หาหนทางไม่พบ คุณจะมีโอกาสเข้าถึงหนทางนั้น อ่า จะ มีคนมาบอก จะมีเซนส์มาบอกอ่า จะเกิดอยู่ๆก็เกิดไอเดียเกิดความรู้ขึ้นมาอย่างนั้น ช่วยในคุณช่วยให้คุณ มีข้อมูลในการตัดสินใจ เรื่องราวดีๆเรื่องที่หนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือว่าถ้าคุณจะตัดสินใจหรือหาหนทางทางออกทางใดทางหนึ่งคุณจะพบทางออกทางนั้น คุณจะมีโอกาสได้ตัดสินใจในสิ่งที่คุณอยากจะคิด สองดาบอะมันเป็นลักษณะเหมือนเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าถูกปิดตาไว้อ่าแต่อยากจะ มันอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่มันมีการปิดกั้น มีการบล็อกมีการเข้าไม่ถึงโอกาสเรื่องดีๆที่ที่หนึ่งเนี่ยสองดาบเนี่ยคือว่าถ้าคุณทำสิ่งนั้นไม่ได้คุณจะทำได้ ถ้าคุณโดนบล็อกคุณก็ถูกปลดบล็อก อย่างนี้เป็นต้นนะ มันจากความหมายจะ invert กันนะครับของเรื่องราวดีๆโอเคต่อไปเรื่องที่สอง จะมีโอกาสได้เดินทาง จะมีโอกาสได้เดินทางอันนี้คือเรื่องราวดีๆนะการงาน ถ้าใครกำลังหางานอยู่จะมีโอกาสได้ทำงาน อ่ามีโอกาสเรียกตัวไปทำงานเลย อ่ามีความสำเร็จจากการเดินทางเกี่ยวข้องกับงาน โอเคนะต่อไปเรื่องราวดีๆข้อที่สาม อ่าการงานมีโอกาสสำเร็จนะมีตำแหน่งมีหน้าที่มีเขาเรียกว่าต่อรองเจรจาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานประสบความสำเร็จดีนะครับ ต่อไปเรื่องที่สี่ อ่า The Sun มาแล้ว The Sun มีด้วย งานไม่ใช่งานดิสิ่งต่างๆที่คุณคิดไว้จะสำเร็จ ลุล่วงทุกประการความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ โอเคแหละสี่ใบนี้เรื่องราวดีๆนะ ค่อนข้างจะร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวกันเลย อ่า สองดาบจากที่เคยถูกปฏิเสธก็จะไม่ปฏิเสธแล้วไง จากที่เคยถูกปิดกั้นก็จะไม่ถูกปิดกั้นแล้ว ดวงเปิดว่างั้นเถอะทำอะไรก็แล้วแต่เมื่อก่อนโอ้ย มีเหมือนมีคนมองไม่เห็นตัวเรา แต่ตอนนี้ละตัวเราเริ่ม เริ่มจะมีคนมองเห็นในความเป็นเราแล้ว เห็นไหม คนอื่นเข้าไม่ถึงเราเมื่อก่อน แต่ตอนนี้โอกาสนั้นจะมาถึง ไอเดียความคิดสติปัญญาเมื่อก่อนอยากจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้ยคิดไม่ออก ตอนนี้เริ่มที่จะมองเห็นหนทางนั้น มีเกณฑ์ในเรื่องของงานขึ้นมาสองใบเลย เดินทางไปทำงานมีงานเกี่ยวข้องกับการเดินทาง เดินทางแล้วคุยเจรจาต่อรองพูดคุยสำเร็จ หน้าที่การงานขยับขยาย เดอะซันมาปิดท้าย สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไพ่ทาโร่บอกว่าอะไร ขอดูภาพรวมหนึ่งใบภาพรวม อ่า รีบๆตัดสินใจโอกาส มีโอกาสดีๆเข้ามาแล้ว นะ อย่ามัวรีรอ รีบตัดสินใจ มันเป็นโอกาสในเรื่องของการตัดสินใจเพื่อเป้าหมายในอนาคต อ่า คุณจะได้รู้จะได้เห็นข้อมูล คุณจะได้ คุณจะได้ตัดสินใจ อ่ะ มีข้อมูลเข้ามาให้ตัดสินใจแล้ว สองดาบตัดไม่ได้แล้ว ตอนนี้มาเป็นราชินีดาบเสริมมา โอกาสที่จะทำได้เห็นไหม อ่า อะไรที่มันติดขัดติดปัญหาราชินีดาบมานี่ปุ๊บผ่านตลอด อ่า รู้แจ้งเห็นจริงผ่านตลอด ไม่ติดไม่ขัดอีกต่อไปราชินีดาบมาช่วย อ่า ทำให้สิ่งต่างๆ อะไรที่มันติดติดขัดขัด ไม่มีแล้ว เปิดโล่งแล้ว อืม มีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยด้วยนะครับ โอเค จบแล้วนะครับ เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นขอให้เกิดขึ้นกับคุณ ทั้งทุกคนนะที่เข้ามาดูนะ ส่วนใหญ่ไพ่จะออกมาเป็นเรื่องของงานนะ ไพ่งาน เป็นเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของการตัดสินใจ อ่า เป็นเรื่องงานหนึ่งแหละ แล้วก็เรื่องตัดสินใจ สองใบเลยนะ สองสอง อืม เดอะซันมาบอกว่าเหมือนโอกาสเปิดฟ้าเปิดดวงเปิดอะไรประมาณนี้ ทำอะไรก็ มีความสำเร็จ ติดติดขัดขัดก็มีคนช่วยให้เดินทางปลอดโปร่งโล่งสบายอะไรที่เคย เขาเรียกว่าอะไรนะ จากการติดต่อมีปัญหา อันนี้ก็จะ คุยกันง่ายขึ้น โอกาสง่ายขึ้น อย่างนี้มากกว่านะ โอกาสมันง่ายขึ้น โอเค จบแล้วนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปเสริมให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ